สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัยน์ปพร ร่องแก้ว เลขที่ 18 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำ vlog ของหนู 1 วันในช่วงโควิดนะคะ ว่าหนูทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะคะ เราก็จะต้องลุกไปเพื่อที่จะแปรงฟันล้างหน้านะคะ ให้สดชื่นขึ้นมานะคะ หลังจากตื่นนอนก็ให้ลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเรามันสดชื่นขึ้นนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จนะคะ ก็เดินลงมาข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะมาทานข้าวค่ะ ปกติทุกเช้าก่อนที่เราจะทานข้าวหรือทำอย่างอื่นนะคะ มิวจะลงมากินน้ำก่อน เพราะว่าตอนเช้าจะร่างกายจะดูดซับน้ำได้ดี อันนี้มิวเลือกที่จะซื้อจากข้างนอกมานะคะ ให้เขามาส่งแทนที่เราจะออกไปซื้อเอง เพราะว่าป้องกันการระบาดของโควิดด้วยนะคะ ป้องกันเป็นการ save ตัวเองด้วย หลังจากที่แกะเสร็จก็มาเปิดการ์ตูนเพื่อที่จะดูไปด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบเปิดการ์ตูนดูไปด้วยแล้วก็ทานข้าวไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วคือตอนนี้เป็นเวลา 11:30 จะเที่ยงแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงไปด้วยในตัวเลยนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ ก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปอาบน้ำกันนะคะ ก็หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็มาเปิดเพลงนะคะ เพื่อที่จะบิวอารมณ์ในการแต่งหน้าไปด้วยนะคะ เป็นคนที่เวลาแต่งหน้าชอบเปิดเพลงนะคะ ก็จะเป็นคนที่ playlist มั่วนิดนึง ก็จะหลายภาษามาก ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ จะมั่วๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นคนที่รวม playlist มั่วนิดนึง ก็เป็นคนที่เวลาแต่งหน้าก็จะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ หรือปกติก็ไม่ปกติอยู่แล้ว เอ๊ะ หลังจากที่เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ มิวก็จะมาซักผ้าค่ะ ในครอบครัวมิวจะมีหน้าที่ซักผ้านะคะ อย่างเดียว แล้วก็ไม่มีหน้าที่อื่นแล้วนอกจากซักผ้า ระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็เล่นกับแมวบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ มิวก็มานั่งเปิดการ์ตูนแล้วก็ทานข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นวันนี้จะเป็นกะเพราหมูกรอบนะคะ อันนี้ก็สั่งมาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้อนะคะ เพราะว่าก็โควิดอะนะ ก็อร่อยค่ะ กินเร็วมาก เพราะว่าอร่อย หลังจากทานข้าวเสร็จก็ปิดทีวีนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จก็มาสอนการบ้านน้องชายนะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็ถึงเวลาที่มิวจะออกไปเล่นกีฬาที่มิวชอบนะคะ นั่นก็คือลองบอร์ดค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าลองบอร์ดคืออะไรนะคะลองบอร์ดก็คือสเก็ตบอร์ดประเภทหนึ่งที่มีความยาวกว่าปกตินะคะ ไว้สามารถเต้นบนบอร์ดได้นะคะ
048 298リバーサイド、汚い中川沿い。ぐちゃぐちゃセーターくじベルトはグッチ、いつかベルサーチ今。
หลังจากที่เล่นเสร็จนะคะ มิวก็มานั่งพักแล้วก็ดูอะไรเรื่อยเปื่อยสักแป๊บหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นมิวก็ขึ้นมาตัดงานนะคะ
อันนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มจะ 2ทุ่มแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็มาเช็ดผมให้แห้งแล้วก็หวีผมนะคะหวีผมให้เรียบร้อย หลังจากเรียบร้อยนะคะ ก็มานั่งตัดคลิปจากเมื่อเช้านะคะ ที่อัดเอาไว้นะคะ จนกว่าจะรู้สึกง่วงแล้วก็นอนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย